สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกทุกท่านนะครับอยู่กับผมจ๊อช ฟันธงนะครับซึ่งฟุตบอลในค่ำคืนวันศุกร์นี้ผมคัดมาเจ็ดคู่เน้นๆกันเลยนะครับทั้งเจ็ดคู่ครับก็จะเป็นลีกใหญ่ๆทั้งหมดเลยนะครับโดยที่ไฮไลท์ประจำวันนี้ก็จะอยู่กันที่ศึกบิ๊กแมตช์ของศึกกัลโช่เซเรียอานะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างหมาป่าแห่งกรุงโรมโรม่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับพรีเมียร์ลีกจะมีอยู่หนึ่งคู่นะครับก็จะเป็นน้องใหม่อย่างลูตันทาวจะเปิดบ้านรอเจอกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับและซึ่งอีกห้าคู่ที่เหลือก็น่าสนใจทั้งหมดเลยซึ่งทั้งหมดทั้งเจ็ดคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับ และสำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับแน่นอนครับเมื่อวานมีบอลเต็งอยู่สองตัวนะครับแล้วก็เป็นบอลเต็งทั้งสองตัวตีบวกมาสวยๆทั้งสองบินเลยนะนะครับเริ่มจากคู่แรกครับเป็นศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมเลือกไปที่คู่ของเบรบิกกับ เอฟ เค สตูก้านะครับคู่นี้ผมเลือกต่อเบรบิกไปที่ราคาครึ่งลูกนะครับก็จบเกมนะก็เป็นเบรบิกขึ้นนำสตูก้าตั้งแต่นาทีที่สามด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์เนี่ยแล้วก็เป็นเบรบิกจบด้วยสกอร์นี้ยันเก้าสิบนาทีทำให้เบรบิกครับเอาชนะสตูก้าไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ก็บินบอลเต็งตัวแรกกินแบบหวานๆเปิดบินได้สวยเลยสำหรับคู่แรกเมื่อคืนนะครับส่วนบินบอลเต็งตัวที่สองนะครับคู่นี้นะครับผมเลือกวางสกอร์สูงไปที่คู่ของอาริสลิมาซอลเจอกับสลวันบาติสลาวานะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยผมเลือกวางสกอร์สูงไปที่ราคา สองจุดห้า เรียกได้ว่าถ้ายิงสามลูกรวมกันนะครับก็ได้กินตังนะและคู่นี้ครับก็รู้ผลตั้งแต่ครึ่งแรกไปแล้วนะครับก็ครึ่งแรกเนี่ยผลสกอร์จบไปที่สามประตูหนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าบินนี้แตกตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วก็จบเกมคู่นี้ครับเป็นอาริสลิมาซอเปิดบ้านเอาชนะสโลวานบาติสลาวาไปได้ด้วยสกอร์หกประตูสองบินมาเต็งตัวที่สองก็กินแบบจุกๆอีกหนึ่งบินนะครับส่วนสเต็ปสามเมื่อวานก็มีอยู่หนึ่งชุดนะครับก็น่าเสียดายนะครับสเต็ปสามก็ตายไปแค่ตัวเดียวนะนะครับแต่ว่าบินบนเต็งเมื่อวานกินแบบจุกๆก็สมาชิก วี วี ไอ พี ท่านใดที่ตามก็ได้เฮรับทรัพย์กันไปนะครับก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิก วี วี ไอ พี ทุกท่านที่ได้ตามทั้งสองบินนี้นะครับและแน่นอนนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการรับแนวทางทีเด็ดบอลเต็งทีเด็ดตัวทำเงินเนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามที่ผมได้เลยนะสอบถามได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็ที่ไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับก็ที่ คิว อาร์ Code เนี่ยสามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อนหรือจะเป็นที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ก็ แอด friend เข้ามาก็ได้นะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอานะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างซัสโซโลจะเจอกับเวโรน่านะครับคู่นะครับจะเตะกันที่สนามมาเปอีสเตเดียมจะเตะกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับซัสโซโลอยู่อันดับที่ยี่สิบจมบอยของตารางนะครับแข่งไปแล้วสองนัดแพ้ไปสองเกมยังยิงไม่ได้เสียไปสิบประตูมันยังไม่มีคะแนนนะครับ ส่วนฝั่งเวโรนารั้งอันดับที่ สี่ แข่งไปแล้วสองนัดชนะไป สอง เกมรวด ยังไม่แพ้ใครยิงได้ สาม เสียไป หนึ่ง ประตูมีอยู่ หก คะแนนนะครับสถิติ head to head ครับผลงานที่เคยเจอกัน ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับซัสโซโลเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัด แล้วก็เป็นเวโรนาเก็บชัยชนะไปได้ สอง นัด โดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเป็นเวโรนาเปิดบ้านเอาชนะซัสโซโลไปได้สกอร์สองประตูหนึ่งฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับซัสโซโลในรอบ ห้า เกมไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไป สอง แล้วก็แพ้ไป สาม เกมโดยที่เกมล่าสุดเป็นเกมที่ซัสโซโลครับแพ้กับนาโปลีไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ผลประกอบการของซัสโซโลในรอบเกมก็เป็นซัสโซโลไม่เคยพาทำเงินเลยมียกไปหนึ่งเกมแล้วก็พาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งเวโรนาฟอร์มห้านัดหลังสุดเวโรนาชนะไปสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เวโรนาเปิดบ้านเอาชนะโรม่าไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งผลประกอบการของเวโรนาในรอบห้าเกมเวโรนาพาทำเงินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านซัสโซโลภายใต้การคุมทีมของอเลสโอ ดิโอนิซีนะครับวันนี้ครับซัสโซโลคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีรวนจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นอูรอสลาซิตจะเล่นกลางคู่กับดานิเอลบอโลกานะครับโดยที่สามในลูกวันนี้ก็จะเป็นอามัดลอเรนเต้เนดิมบายเลมี่แล้วก็มัสยุดเฮลิเก้นะครับนาเปาก็จะวางอันเดียปีนามอนติจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเวโรนาภายใต้การคุมทีมของมาโกบาโลนี่นะครับวันนี้ครับเวโรนาก็จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีเดียโก้คอปโปราจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นมาตินฮองกราจะเล่นกลางคู่กับอองเดดูด้านะครับโดยที่คู่เมเกิลนี้ก็คาดว่าจะใช้ไมเคิลฟอโลลุนโซจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับซิริลเอ็นกองเก้นะครับนาเปาก็จะวางมิลานยูริจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ซึ่งเดี๋ยวราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านซัสโซโลต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาหน้าตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่เจ้าบ้านซัสโซโลต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งซัสโซโลราคาน้ำก็จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์เจ็ด ถ้าเราไปลองฝั่งเวโรนาราคาน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนก็เป็นสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนแตกต่างกันอย่างลิบลับถึงแม้ว่าชื่อชั้นเนี่ยจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่แต่เปิดหัวมาครับซัสโซโลเจ้าบ้านก็ทำผลงานได้ไม่ดีเลยนะครับส่วนทางกับฝั่งเวโรนาที่เปิดฤดูกาลมาทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะสองเกมของเวโรนาก็ชนะมาสองเกมรวดเก็บได้หกคะแนนเต็มนะเทียบเท่ากับพวกนาโปลีอินเตอร์แล้วก็เอซีมิลานเลยทีเดียวนะครับส่วนฝั่งซัสโซโลก็ต้องบอกว่าผลงานเปิดลีกไม่สวยเลยนะครับซึ่ง head to head ถ้าวัดผลห้าเกมหลังสุดก็เป็นซัสโซโลดูดีกว่าเล็กน้อยนะแต่ว่าฟอร์มการเล่นก็ต้องยอมรับเลยว่าณชั่วโมงนี้เวโรนาครับทำผลงานดีกว่าชัดเจนซึ่งทั้งสองทีมนะครับมีเกมทางการผ่านไปสามเกมนะซึ่งเกมแรกจะเป็นเกมบอลถ้วยโคปาอิตาเลียนะนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้าบ้านซัสโซโลครับถ้านับผลแค่เกมทางการเนี่ยไม่เคยเอาชนะใครได้เลยมีเสมอในเกมบอลถ้วยไปหนึ่งเกมแล้วก็แพ้มาสองเกมติดต่อกันในลีกส่วนทางกับฝั่งเวโรนาที่ตั้งแต่เป็นเกมทางการสามเกมหลังสุดเวโรนาเก็บชัยชนะมาได้สามเกมรวดซึ่งสามเกมหลังสุดเวโรนายิงประตูใส่คู่แข่งได้ถึงหกลูกเรียกได้ว่าค่าเฉลี่ยนัดละสองลูกเลยทีเดียวบวกกับสามเกมหลังสุดที่เวโรนาครับพาทำเงินไปที่สามเกมรวดติดต่อกันส่วนทางกับฝั่งซัสโซโลที่สามเกมหลังสุดพาลบไปทั้งสามเกมเลยซึ่งคู่นี้ครับก็ราคาก็เปิดมาแปลกๆเหมือนกันนะเปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างซัสโซโลต่อที่ราคาครึ่งลูกเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าจากราคาที่เปิดมากับผลงานมันสวนทางกันเหลือเกินนะต้องดูว่าวันนี้ บอลอย่างกัลโช่เซเรียอาจะมีงานหรือเปล่า ถ้าไม่มีงานจริงๆนะครับเกมนี้ส่วนตัวผมมองว่าเวโรนาค่อนข้างจะสวยย้ำนะครับถ้ามันไม่มีงานจริงๆเนี่ยวันนี้ผมมองว่าเวโรนาอย่างน้อยๆจะแบ่งหนึ่งแต้มออกไปได้ฉะนั้นคู่นี้ส่วนตัวผมขอเลือกเชียร์ทีมที่ฟอร์มดีกว่าบวกกับชั่วโมงนี้ความมั่นใจของฝั่งเวโรนามีมากกว่าถึงแม้ว่าซัสโซโลจะต้องการสามแต้มในเกมนี้เป็นอย่างมากแต่ดูทรงแล้ววันนี้ซัสโซโลน่าจะผิดหวังไปอีกหนึ่งเกมฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเวโรนาอย่างน้อยๆเนี่ยจะมาแบ่งหนึ่งแต้มออกไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับข้ามไปกันที่ศึกลาลิก้าสเปนนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างกาดิชจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบียาร์เรอัลนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามลามอนเดอคารันซาสเตเดียมจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับกาดิชครับอยู่อันดับที่สิบแข่งไปแล้วสามนัดชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สองเสียไปสามประตูมีอยู่สี่คะแนนนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับบียาร์เรอัลอยู่อันดับที่สิบสามแข่งไปแล้วสามนัดเนี่ยชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมยิงได้ห้าเสียไปหกประตูมีอยู่สามคะแนนนะครับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการครับกาดิชครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นฝั่งบียาร์เรอัลเก็บชัยชนะไปได้สองนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นบียาร์เรอัลเปิดบ้านเอาชนะกาดิชไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับกาดิชครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กาดิชเปิดบ้านเสมอกับอัลเมเรียไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งผลประกอบการของกาดิชในรอบห้าเกมกาดิชพาทำเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งบียาร์เรอัลฟอร์มห้านัดหลังสุดบียาร์เรอัลชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บียาร์เรอัลครับเปิดบ้านแพ้ให้กับบาร์เซโลนาไปด้วยสกอร์สามประตูสี่ผลประกอบการของบียาร์เรอัลในรอบห้าเกมบียาร์เรอัลพาทำเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านกาดิชวันนี้ครับกาดิชก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับแนวรับก็จะมีลุยส์เฮอร์นันเดสจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะใช้กอนซาโลเอสคาลันเต้จะเล่นกลางคู่กับรูเบนอาคาลัสนะครับโดยที่คู่หน้าในวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นคริสโตเฟอร์รามอสจะเล่นหน้าคู่กับโรเจอร์มาร์ตี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับ บี เอล วันนี้ก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับแนวรับก็จะมีมาเตโอแกบเบียจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็คาดว่าจะใช้ดานิเอลปาเลโคจะเล่นกลางคู่กับเอเตียนกาปูนะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นอเล็กซานเดอร์ซอลอสจะเล่นหน้าคู่กับศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างเคลัดโมเรโนนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่าง บี แอล ต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับราคาหน้าตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ทีมเยือนอย่าง บี แอล ต่อที่ครับปอปอนะถ้าเราไปลองฝั่งกาดิชเจ้าบ้านราคาน้ำก็จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สาม นะครับถ้าเราไปต่อฝั่ง บี แอล ราคาน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงผลงานที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับเลยว่า ทั้ง สอง ทีมผลงานก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่แต่ว่าเป็นกาดิสทำผลงานได้ดีกว่า บี เอล นะถ้ามองถึงชื่อชั้นถึงคุณภาพทีมเนี่ยก็ต้องยอมรับด้วยว่า บี เอล เปิดฤดูกาลไม่ค่อยจะสวยหลังจากที่เล่นไปสามนัดเนี่ยแพ้ไปถึงสองเกมแล้วนะแล้วก็มีชนะไปหนึ่งเกมนะครับส่วนฝั่งกาดิสก็ถือว่าทรงๆนะมีชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมแต่ถ้าเรามาเจาะลึกถึงฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนะครับซึ่งกาดิสเกมที่แพ้นะครับก็ไม่แปลกนะเป็นเกมที่แพ้กับบาร์เซโลนานอกบ้านด้วยอย่างที่บอกครับด้วยการเปิดฤดูกาลของ บี เอล ที่ยังไม่ค่อยเปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่นะเปิดลีกมาสามนัดแพ้ไปถึงสองเกมแล้วทำให้ บี เอล เกมนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดีดตัวเองหรือว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเก็บสามแต้มเพื่อที่จะไต่อันดับขึ้นไปอยู่อันดับบนๆให้ได้ครับส่วนฝั่งกาดิสครับเกมนี้ที่ได้เล่นบ้านก็คงไม่ปล่อยให้ บี เอล เนี่ยเก็บสามแต้มไปได้อย่างง่ายๆซึ่งคู่นี้ครับจากราคาที่เปิดมาเป็นทีมเยือนอย่าง บี เอล ต่ออยู่ที่ราคาปอส่วนตัวผมมองไปที่ทีมอย่าง บี เอล คาดว่าวันนี้ครับด้วยความที่ บี เอล เปิดลีกได้ไม่สวยทำให้เกมนี้ บี เอล ต้องมาเน้นเป็นพิเศษเพื่อที่จะไต่อันดับขึ้นไปและผมว่าการที่ บี เอล มาเจอกับกาดิชก็ถือว่าไม่ใช่งานยากอะไรนักชั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่าง บี เอล คาดว่าวันนี้ บี เอล จะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับข้ามไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน้องใหม่ไฮเดนไฮม์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามซิกแนลเอดูนาพาร์คจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับดอร์ทมุนด์ครับอยู่อันดับที่หกแข่งไปแล้วสองนัดชนะไปหนึ่งแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมยังไม่แพ้ใครยิงได้สองเสียไปหนึ่งประตูมีอยู่สี่คะแนนนะครับส่วนฝั่งไฮเดนไฮม์อยู่อันดับที่สิบหกแข่งไปแล้วสองนัดแพ้ไปสองเกมรวดยิงได้สองเสียไปห้าประตูยังไม่มีคะแนนนะครับสถิติ head to head ครับคู่นี้ก็เคยเจอกันอยู่หนึ่งครั้งเมื่อปีสองพันสิบสี่เป็นเกมกระชับมิตรนะเป็นเกมที่ไฮเดนไฮม์ครับเปิดบ้านแพ้ให้กับดอร์ทมุนด์ไปด้วยสกอร์สี่ประตูสามฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับดอร์ทมุนด์ครับเก็บชัยชนะไปได้สามแล้วก็เสมอไปสองเกมโดยที่ในรอบห้าเกมหลังสุดดอร์ทมุนด์ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ดอร์ทมุนด์ครับไปเสมอกับโบคุมด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งผลประกอบการของดอร์ทมุนด์ในรอบห้าเกมดอร์ทมุนด์พาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปหนึ่งเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับไฮเดนไฮม์แข่งไปแล้วสองนัดชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดนะครับก็เป็นเกมที่ไฮเดนไฮม์นะครับแพ้ให้กับฮอฟเฟนไฮม์ไปด้วยสกอร์สองประตูสามผลประกอบการของไฮเดนไฮม์ในรอบห้าเกมไฮเดนไฮม์พาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ภายใต้การคุมทีมของเอดินเทอร์ซิตนะครับวันนี้ครับดอร์ทมุนด์ก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีนิคาซูเล่จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางครับก็จะเป็นฟิลิกเอ็นเมชาจะเล่นกลางคู่กับเอมเรชานนะครับโดยที่สามในลูกวันนี้ก็จะเป็นคาริมเอเดยิมี่จูเลียนบันและก็ดอนเยลมาเล่นนะครับนาเปาก็จะวางเซบาสเตียนเอเร่จะลงล่าตาข่ายในวันนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับไฮเดนไฮม์คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับแนวรับก็จะมีแพทริกไมก้าจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์ตัวรับนี่ก็คาดว่าจะเป็นเลนนาร์ดมาโรนี่จะรับจ็อบเป็นมิดฟิลด์ตัวรับในวันนี้นะครับโดยที่สามตัวรุกนี้ก็คาดว่าจะเป็นเอเลนเดนซี่เดนิสทอมมาร่าแล้วก็แจนนิคัสเบสเซอร์นะครับคู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นทีมไคเดนจะเล่นหน้าคู่กับมาวินเพียริงเกอร์นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์ต่อที่ราคาสองลูกซึ่งราคาณตอนนี้นะครับราคาก็อยู่ที่ราคาดอร์ทมุนด์ต่อที่ราคาสองลูกนะนะครับถ้าเราไปต่อดอร์ทมุนด์เนี่ยราคาน้ำก็จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สี่ ถ้าเราไปลองฝั่งไฮเดนไฮม์นะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงผลงานที่ผ่านมาก็เป็นสองทีมที่ผลงานแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับดอร์ทมุนด์ครับตอนนี้เก็บมาสี่คะแนนจากสองนัดนะนะครับส่วนฝั่งไฮเดนไฮม์เนี่ยแข่งไปแล้วสองนัดยังไม่มีคะแนนก็เรียกได้ว่าน้องใหม่อย่างไฮเดนไฮม์ก็ณชั่วโมงนี้ผลงานดูไม่ดีเลยนะครับซึ่งดอร์ทมุนด์นะครับเกมที่แล้วก็ไปพลาดท่านะไปเก็บได้เพียงแค่หนึ่งแต้มจากการเจอกับโบคุมนะครับก็ถือว่าเกมนี้เนี่ยดอร์ทมุนด์ค่อนข้างจะเสียหายนะครับส่วนฝั่งไฮเดนไฮม์ก็เรียกได้ว่าแพ้มาสองเกมติดต่อกันเนี่ยมองถึงฤดูกาลนี้ไฮเดนไฮม์ก็น่าจะเป็นฤดูกาลที่ค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับยิ่งเกมที่สามมาเจอกับดอร์ทมุนด์ในเกมนี้ผมอ่านว่าวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ทีมเยือนอย่างไฮเดนไฮม์ครับจะกลับบ้านมือเปล่านะเนื่องจากเกมนี้เนี่ยโดยศักยภาพทีมของดอร์ทมุนด์ที่ดูเหนือกว่าทีมเยือนอย่างชัดเจนบวกกับเกมนี้ครับดอร์ทมุนด์ที่ได้เล่นในบ้านทีมอย่างดอร์ทมุนด์เองก็มีผลงานที่มักจะทำได้ดียามที่ได้เล่นในบ้านด้วยผมมองว่าเกมนี้สามแต้มจะอยู่ที่ถิ่นซิกแนลอิดูนาพาร์คของดอร์ทมุนด์นี่แหละฮะแต่จากเรทราคาที่เปิดมานะครับเป็นดอร์ทมุนด์ต่อที่ราคาสองลูกส่วนตัวผมก็ยังมองว่ามันแรงไปหน่อยนะซึ่งแรกเริ่มเดิมทีนะครับก่อนที่ผมจะมาวิเคราะห์ถึงข้อมูลเนี่ยก็ต้องยอมรับด้วยว่าผมชอบฝั่งทีมอย่างไฮเดนไฮม์มากกว่าแต่พอมาดูสถิติทุกๆอย่างแล้วเนี่ยซึ่งผมก็อยู่รองไม่ลงจริงครับเนื่องจากไฮเดนไฮม์ผลงานย่ำแย่จริงเกมรับของไฮเดนไฮม์ตอนนี้มีปัญหามาเจอกับดอร์ทมุนด์ที่ได้เล่นในบ้านด้วยจากราคาที่ดอร์ทมุนด์ต่อที่ราคาสองเม็ดเนี่ยผมมองว่ายืนพื้นต่ำๆเนี่ยสองเม็ดผมว่ามีชั้นคนนี้ผมขอเลือกกัดฟันไปเชียร์ดอร์ทมุนด์ขอไปเราลุ้นเม็ดที่สามกับดอร์ทมุนด์ไปเราลุ้นกันว่าเม็ดที่สามของดอร์ทมุนด์จะมาเมื่อไหร่เพียงเท่านั้นเองฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับข้ามไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาประเทศอิตาลีนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างหมาป่าแห่งกรุงโรมโรม่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำวันนี้ด้วยนะคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามซาดิโอโอลิมปิโกณกรุงโรมนะครับจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับโรม่าครับอยู่อันดับที่สิบสามนะครับแข่งไปแล้วสองนัดเนี่ยยังไม่ชนะใครเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สามเสียไปสี่ประตูมีอยู่หนึ่งคะแนนนะครับส่วนฝั่งเอซีมิลานอยู่อันดับที่หนึ่งนะตอนนี้แข่งไปแล้วสองนัดนะครับชนะไปสองเกมรวดยังไม่แพ้ใครยิงได้หกเสียไปหนึ่งประตูมีอยู่หกคะแนนเต็มนะครับก็มิลานครับเป็นหนึ่งในสี่ทีมที่เก็บได้หกคะแนนเต็มจากสองเกมแรกก็จะมีเวโรน่าอินเตอร์แล้วก็นาโปลีแต่ว่าทีมมิลานอยู่อันดับที่หนึ่งก็ลูกได้เสียดีกว่าชาวบ้านเขานะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโรม่าครับในรอบห้าเกมที่เจอกับมิลานเนี่ยโรม่าไม่เคยเอาชนะได้เลยเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โรม่าเปิดบ้านเสมอกับเอซีมิลานไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการโรม่าครับเก็บชัยชนะไปได้สองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โรม่า แพ้ให้กับเวโรน่าไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งผลประกอบการของโรม่าในรอบห้าเกมโรม่าไม่เคยพาทำเงินเลยมียกไปหนึ่งเกมพาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งมิลานฟอร์มห้านัดหลังสุดมิลานชนะไปสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เอซีมิลานเปิดบ้านเอาชนะโตริโนไปด้วยสกอร์สี่ประตูหนึ่งผลประกอบการของมิลานนับเพียงแค่สามเกมนะครับมิลานพาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านโรม่าภายใต้การคุมทีมของโชเซ่มูรินโญ่วันนี้ครับโรม่าก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับแนวรับก็จะมีคริส สมอลลิงจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นเลนโดเปราเดสจะเล่นกลางคู่กับไบอันคริสตันเดโดยที่เพลย์เมเกอร์วันนี้ก็จะเป็นโลเรนโซเบียไกนี่จะสร้างสรรค์เกมในวันนี้คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นเปาโลดิบาล่าจะเล่นหน้าคู่กับแอนเดรียเบลตินะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับเอซีมิลานภายใต้การคุมทีมของเซฟานโนปิโยริวันนี้ครับมิลานจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีฟิกาโยโทโมริจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนก็จะเป็นทิยานี่ไรเดอร์ลาเดคูนิชแล้วก็ลูเบนลอฟตัชชิกนะครับสามในลูกวันนี้ก็จะเป็นลาเฟลเลอาโอเรียชิลูแล้วก็คริสเตียนพูลิสิตนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ราคาเสมอราคาณตอนนี้นะครับก็ยังอยู่ที่ราคาเสมอเช่นกันซึ่งถ้าเราไปวางฝั่งโรม่าเจ้าบ้านราคาน้ำก็จะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง เป็นราคาน้ำล้นนะถ้าเราไปวางฝั่งเอซีมิลานทีมเยือนราคาน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เล่นลีกของกัลโช่ไปแล้วสองเกมผลงานแตกต่างกันอย่างสุดขั้วเจ้าบ้านอย่างโรม่านะครับผ่านไปสองเกมเนี่ยเก็บมาได้หนึ่งคะแนนส่วนฝั่งมิลานครับผ่านไปสองเกมเก็บมาได้หกคะแนนเต็มลูกได้เสียเนี่ยฝั่งเอซีมิลานบวกไปถึงห้าลูกส่วนโรม่าติดลบไปหนึ่งลูกนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อแตกต่างกันเหลือเกินนะนะครับบวกกับฟอร์มการเล่นเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าฟอร์มณปัจจุบันฝั่งเอซีมิลานฟอร์มนิ่งและฟอร์มสวยกว่ามากเลยนะครับเอซีมิลานครับชนะมาติดต่อกันในทุกรายการสี่เกมหลังสุดนะส่วนฝั่งโรม่านะครับก็ชนะไปได้สองเกมโดยที่สองเกมนั้นเนี่ยเป็นเกมกระชับมิตรด้วยนะแล้วก็เกมลีกทางการในโรม่ายังไม่เอาชนะใครได้เลยนะครับบวกกับนะครับการทำเงินของทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดเลยว่าโรม่าไม่เคยพาทำเงินเลยมิลานก็เกมทางการในเกมลีกสองนัดก็ทำเงินทั้งสองเกมเลยนะครับจากภาพรวมของทั้งสองทีมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขุมกำลังที่ฝั่งทีมเยือนเอซีมิลานเข้าที่เข้าทางมากกว่าถึงแม้ว่าเกมนี้โรม่าจะได้เปรียบจากการที่ได้ในบ้านแต่จากราคาที่เปิดมาวันนี้เป็นราคาเสมอส่วนตัวผมมองว่าคู่นี้ก็มีโอกาสสูงมากนะที่จะไปออกที่หน้าเสมอแต่ถ้าจะมีผู้ชนะในเก้าสิบนาทีในเกมนี้ผมก็ยังมองว่าทีเด็ดที่ขาดฝั่งเอซีมิลานดูดีกว่าโดยเฉพาะตัวรุกอย่างโอเรียชิโลที่เปิดลีกไปแล้วสองนัดเนี่ยแอสซิสต์ไปหนึ่งแล้วกดได้สามประตูเรียกได้ว่าเกมรุกของเอซีมิลานกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มฉะนั้นคู่นี้ผมขอเทใจเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเอซีมิลานจะบุกมาเฉือนชนะไปได้ ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับข้ามไปกันที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสก็จะเป็นคู่ระหว่าง เอฟ ซี น็องต์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาร์ดเดราโบโคเรจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับน็องต์ครับอยู่อันดับที่สิบหกแข่งไปแล้วสามนัดยังไม่ชนะใครเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมยิงได้สี่เสียไปเจ็ดประตูมีอยู่หนึ่งคะแนนนะครับส่วนฝั่งมาร์เซย์อยู่อันดับที่สองแข่งไปแล้วสามนัดเนี่ยชนะไปสองแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมยังไม่แพ้ใครยิงได้หกเสียไปสามประตูมีอยู่เจ็ดคะแนนครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน ในรอบ ห้า เกมหลังสุดนะครับก็ เอฟ ซี น็องต์เนี่ยไม่เคยเอาชนะมาร์กเซยได้เลย มีเสมอไปหนึ่งนัด แล้วก็เป็นฝั่งมาร์กเซยเอาชนะไปได้สี่นัด โดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่มาร์กเซยบุกไปเอาชนะน็องต์มาด้วยสกอร์สองประตูศูนย์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมานะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการน็องต์ครับในรอบห้าเกมก็ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สี่เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่น็องต์ครับเปิดบ้านเสมอกับโมนาโกไปด้วยสกอร์สามประตูสามผลประกอบการของน็องต์ในรอบห้าเกมน็องต์พาทำเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งมาร์กเซยนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดมาร์กเซยชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มาร์กเซยเปิดบ้านเอาชนะแบรสไปได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ผลประกอบการของมาร์กเซยในรอบห้าเกมมาร์กเซยพาทำเงินไปที่สองเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเด่นราคาคู่นี้ก็แรกเริ่มเดิมทีดูเหมือนว่าจะเป็นมาร์กเซยต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับแล้วก็หลายๆสำนักเหมือนว่าราคาจะไหลไปที่มาร์กเซยต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาหน้าตอนนี้นะครับราคาไหลไปที่มาร์กเซยต่อที่ราคาครึ่งควบลูกถ้าเราไปต่อฝั่งมาร์กเซยราคาน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ ถ้าเราไปลองฝั่งน็องต์นะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหก นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เปิดลีกเอิงของฝรั่งเศสมาก็ผลงานสวนทางกันอย่างลิบลับเลยนะเจ้าบ้านอย่างน็องต์ครับแข่งไปแล้วสามนัดยังไม่ชนะใครนะครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสองเกมเก็บได้หนึ่งคะแนนส่วนฝั่งมาร์กเซยผ่านไปแล้วสามนัดเนี่ยชนะไปสองแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมยังไม่แพ้ใครเก็บมาเจ็ดคะแนนผลงานนี่แตกต่างกันเหลือเกินบวกกับฟอร์มการเล่นนะปัจจุบันจากภาพรวมนะจะเห็นได้ชัดเลยว่าฝั่งมาร์กเซยดูดีกว่าชัดเจนเลยสี่เกมหลังสุดมาร์กเซยไม่เคยแพ้ใครนะครับแล้วก็เป็นสามเกมที่มาร์กเซยเก็บชัยชนะได้จากห้าเกมหลังสุดส่วนทางจากน็องต์นะครับในรอบห้าเกมหลังสุดเนี่ยไม่เคยเอาชนะใครได้เลยก็มีแพ้ไปถึงสี่เกมนะนะครับบวกกับ head to head เป็นฝั่งมาร์กเซยทำผลงานได้ดีกว่าโดยที่สี่เกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันเป็นมาร์กเซยเก็บชัยชนะเหนือน็องต์ได้ทั้งสี่เกมรวดฉะนั้นครับจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาเป็นมาร์กเซยต่อที่ราคาครึ่งกับลูกส่วนตัวผมก็มองว่าวันนี้สถิติทุกๆอย่างเทไปทางฝั่งมาร์กเซยทั้งหมดโอเคแล้วครับฝั่ง เอฟ ซี น็องต์ในเกมล่าสุดก็สามารถยันเสมอกับโมนาโกได้แต่เกมนี้ผมมองว่าน็องต์น่าจะรอดยากฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปทีมที่กำลังมีความมั่นใจมากกว่าบวกกับเกมรุกก็สดใสกว่าแน่นอนครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่โอลิมปิกมาร์กเซยถ้าเราเลือกเชียร์มาร์กเซยในวันนี้นะครับก็จะมีลุ้นอยู่สองอย่างไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็มฟันธง เราไปกันที่คู่ที่หกนะครับข้ามไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างน้องใหม่ลูตันทาวน์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเคนนิเวิร์ธโรดนะครับจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับลูตันอยู่อันดับที่สิบเก้าแข่งไปแล้วสองนัดยังไม่ชนะใครแพ้ไปสองเกมรวดยิงได้หนึ่งเสียไปเจ็ดประตูยังไม่มีคะแนนนะครับส่วนฝั่งเวสต์แฮมตอนนี้รั้งอันดับที่สองนะครับแข่งไปแล้วสามนัดชนะไปสองแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมยังไม่แพ้ใครยิงได้เจ็ดเสียไปสามประตูมีอยู่เจ็ดคะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันคู่นี้ก็เคยเจอกันอยู่หนึ่งครั้งก็เมื่อปี สอง พันยี่สิบสอง นะเป็นเกมกระชับมิตรซึ่งเกมนั้นเนี่ยเป็นเกมที่ลูตันเปิดบ้านเสมอกับเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับลูตันครับเก็บชัยชนะไปได้สองแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลูตันนะครับเปิดบ้านเอาชนะจิลลิงแฮมไปได้ด้วยสกอร์สามประตูสองซึ่งเป็นรายการคาราบาวคัพในกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผลประกอบการของลูตันในรอบสี่เกมลูตันก็ไม่เคยพาทำเงินเลยพาลบไปที่สี่เกมรวดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งเวสต์แฮมเวสต์แฮมชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เวสต์แฮมทำผลงานเซอร์ไพรส์นะครับบุกไปเอาชนะไบรตันมาได้ด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งผลประกอบการของเวสต์แฮมในรอบห้าเกมเวสต์แฮมพาทำเงินไปที่สองเกมยกหนึ่งเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ครับแรกเริ่มเดิมทีก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเวสต์แฮมต่อที่ราคาครึ่งลูกนะแต่หลายๆสำนักดูเหมือนว่าราคาจะไหลไปที่เวสต์แฮมต่อที่ราคาครึ่งครบลูกนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคาก็อยู่ที่เวสต์แฮมต่อที่ราคาครึ่งครบลูกถ้าเราไปลองฝั่งลูตันราคาน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า ถ้าเราไปต่อฝั่งเวสต์แฮมนะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนที่ผ่านมาก็เวสต์แฮมครับดูดีกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างลูตันทาวน์ค่อนข้างจะเยอะถึงแม้ว่าลูตันทาวน์เพิ่งแข่งไปสองเกมนะแต่ก็เป็นการแพ้ไปทั้งสองเกมรวดเลยส่วนทางกับฝั่งเวสต์แฮมครับสามเกมที่ผ่านมานะครับยังไม่แพ้ใครนะครับชนะไปสองแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมถ้าเรามาเจาะลึกถึงฟอร์มการเล่นหรือว่ารายละเอียดนะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าฝั่งลูตันทาวน์เจ้าบ้านเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะโชคร้ายสองเกมแรกในลีกของลูตันก็เจอกับเชลซีกับไบรตันแล้วก็เป็นการแพ้ในลีกไปทั้งสองเกมเลยนะครับก็ไม่แปลกนะครับที่ลูตันจะแพ้ไปทั้งสองเกมนี้ถ้านับเกมทางการสามเกมหลังสุดลูตันนะครับก็เรียกได้ว่าเกมรับยังคงมีปัญหาลูตันเสียประตูให้คู่แข่งไปถึงเก้าลูกจากสามนัดหลังสุดจากตัวเลขตัวนี้ก็ถือว่าเกมรับของลูตันยังคงมีปัญหาจริงๆนะครับส่วนฝั่งเวสต์แฮมก็ต้องยอมรับว่าณชั่วโมงนี้เวสต์แฮมกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มเลยหลังจากที่สามเกมหลังสุดนะฮะเวสต์แฮมชนะได้ถึงสองเกมขนาดไบรตันกับเชลซีเองยังไม่รอดนะครับลูตันทาวน์เกมนี้ผมมองว่าไม่เหลือชั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดจากราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นเวสต์แฮมต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ก็อีกเช่นเคยนะครับถ้าเราเลือกเชียร์ไปที่เวสต์แฮมเนี่ยก็จะมีลุ้นอยู่สองอย่างไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็มฟันธง เราไปกันที่คู่ที่เจ็ดนะครับปิดท้ายกันในศึกลาลีกาสเปนคู่ดึกสุดคู่นี้นะก็จะเป็นคู่ระหว่างอัลเมเรียจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซลตาบีโก้นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนาม Power Horse Stadium จะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับอัลเมเรียอยู่อันดับที่สิบเก้าแข่งไปแล้วสามนัดยังไม่ชนะใครเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมยิงได้สองเสียไปหกประตูมีอยู่หนึ่งคะแนนนะครับส่วนฝั่งเซลตาบีโก้อยู่อันดับที่สิบแปดแข่งไปแล้วสามนัดยังไม่ชนะใครเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมยิงได้หนึ่งเสียไปสี่ประตูมีอยู่หนึ่งคะแนนเท่ากันครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอัลเมเรียครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นฝั่งเซลตาบีโก้เก็บชัยชนะไปได้สองนัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่เซลตาบีโก้เปิดบ้านเสมอกับอัลเมเรียไปด้วยสกอร์สองประตูสองเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการอัลเมเรียครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อัลเมเรียครับไปยันเสมอกับกาดิชมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งผลประกอบการของอัลเมเรียในรอบ ห้า เกมอัลเมเรียพาทำเงินไปที่ สอง เกมพาลบไป สาม เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนฝั่งเซลตาบีโก้ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดเซลตาบีโก้ชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไป สอง เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซลตาบีโก้นะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับเรอัลมาดริดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ผลประกอบการของเซลตาบีโก้ในรอบ ห้า เกมเซลตาบีโก้พาทำเงินไปที่ สาม เกมพาลบไป สอง เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ราคาเสมอ ราคาณตอนนี้ราคาก็มาอยู่ที่ราคาเสมอ ถ้าเราไปวางฝั่งอัลเมเรียเจ้าบ้านราคาน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ถ้าเราไปวางฝั่งเซลตาบีโก้ทีมเยือนราคาน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสองทีมที่เปรียบเสมือนกับผีเน่ากับลงผุดีนี่เอง ซึ่งทั้งสองทีมผ่านไปสามนัดยังไม่ชนะใครได้ในลีกลาลิกาสเปนนะมีเสมอแล้วก็แพ้ไปสองเกมด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่าลูกได้เสียเนี่ยเซลตาบีโก้ดูดีกว่าหนึ่งลูกเพียงเท่านั้นเอง แล้วก็ทั้งสองทีมเก็บมาได้หนึ่งคะแนนจากสามเกมในลีก อย่างที่บอกครับฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมก็ไม่ค่อยจะสู้ดี ถ้ามองถึงภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับ แล้วก็ head to head เซลตาบีโก้ทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อย ซึ่งเซลตาครับสามารถเก็บชัยชนะได้สองเกมจากห้าเกมที่เจอกันนะ ส่วนฝั่งอัลเมเรียครับเก็บชัยชนะได้หนึ่งเกม แต่ข้อที่น่าสังเกตก็คู่นี้ครับเจอกันห้าเกมหลังสุดกลับกลายว่าเป็นอัลเมเรียนะครับทำเงินจากเซลตาได้ถึงสี่เกมเลยทีเดียวนะนะครับแต่ถึงกระนั้นนะครับด้วยชื่อทีมมาตรฐานการเล่นบวกกับกุนซืออย่างราฟาเอล เบนิเตสที่คุมเซลตาบีโก้ผมมองว่าวันนี้ทีมเยือนอย่างเซลตาก็ดูเหนือกว่าเจ้าบ้านเล็กน้อยนะครับแต่อย่างนี้บอกครับด้วยผลงานของทั้งสองทีมที่ไม่ดีทั้งคู่เลยเกมนี้ก็ดูทรงแล้วทั้งสองทีมน่าจะมาเล่นแบบระมัดระวังกันด้วยเนื่องจากไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำเป็นฝ่ายแพ้แต่จากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ก็มีโอกาสสูงมากนะที่จะไปออกที่หน้าเสมอแต่ถ้าจะมีผู้ชนะใน เก้าสิบ นาที ส่วนตัวผมมองไปที่ทีมอย่างเซลตาบีโก้ที่เกมรุกเนี่ยผมมองว่าดูดีกว่าบวกกับมีกุนซือจอมเก่าอย่างลาฟาเอลเบนิเตสตรงนี้ก็เป็นความได้เปรียบของฝั่งทีมเยือนนะฉันครับจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาวันนี้เป็นราคาเสมอส่วนตัวผมมองไปที่ทีมเยือนอย่างเซลตาบีโก้นะด้วยที่เด็ดที่ขาดของฝั่งเซลตาบีโก้ที่มีเกมรุกที่ดูดีกว่าอัลเมเรียย้ำว่าเกมรุกดูดีกว่าอัลเมเรียนะคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเซลตาบีโก้จะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ เจ็ด คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง เจ็ด คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันน่ากดสวนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง เจ็ด คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับซัสเซโลกับเวโรนาคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านซัสเซโลต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เวโรนาคู่ที่สองครับกาดิชกับบียาร์เรอัลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนบียาร์เรอัลต่ออยู่ที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่บียาร์เรอัลคู่ที่สามครับดอร์ทมุนด์กับไฮเดนไฮม์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นดอร์ทมุนด์ต่อที่ราคาสองลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ดอร์ทมุนด์คู่ที่สี่ครับโรม่ากับเอซีมิลานคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เอซีมิลานคู่ที่ห้าครับน็องต์กับมาร์กเซยคู่นี้เรทเปิดมาเป็นมาร์กเซยต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่มาร์กเซยคู่ที่หกครับลูตันทาวน์กับเวสต์แฮมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเวสต์แฮมทีมเยือนต่ออยู่ที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เวสต์แฮมและคู่ที่เจ็ดอัลเมเรียกับเซลตาบีโก้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอ คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเซลต้า บีโก้ กับผมนะครับจ๊อชฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากฝากให้เพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับอีกหนึ่งช่องทางที่ไลน์นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้นะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยนะครับ สวัสดีครับ